안녕 Where are you going us now and before uh, as practice then and voice record ใช่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วกำลังจะกลับไปพักผ่อน S S U S S U two สวัสดีครับอยากจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้วรถก็ค่อนข้างที่จะติดสุดๆสุดๆ S S U S S U two Now I'm so low energy. Now it's in it so make me so lonely. Look. It's raining? Yeah, it's so heavy raining. Now it's stopped. Are you in Thailand? Yes, <laughs> I'm in Thailand. ไปไหนครับพอดีว่านั่นกำลังจะกลับแล้วครับผมเพิ่งซ้อมแล้วก็วันนี้มีไปอัดเสียงแล้วก็มีไปซ้อมเต้นมา แต่ไม่ได้ถ่ายลงอัปเดตลืมรีบมาก It's so fucking เอ้ย so traffic jam รถโคตรติดเลย Sorry sorry This is a สบถ Lots of support for you. I will support you. Thank you so much. Thank you for uh supporting me. Thank you for cheer upping me. Thank you so much. โทษทีมันสบถอ่ะ Are you okay? Yeah, I'm okay. I'm okay. Don't worry about me, okay? กินข้าวยัง เดี๋ยวกลับไปกินนี่แหละครับ แบบวันนี้มีซ้อมก็เลยแบบกินไม่ค่อยเยอะกลัวจุก Don't skip your meal, okay? Thank you so much for take care for me. Hello baby, hi baby.
ต้องเตรียมใจเย็น อ้าว นี่มัน monster แห่ง ดี เอ็ม นี่ สวัสดีครับ คุณคิตตี้ สวัสดีครับ พี่ซ่าสวัสดีครับ เหนื่อยหรือเปล่า คนเก่ง Energy หมดเฉยๆครับ ใช่ รถติดด้วย แสงตรงไหนดีอะเอาโนอึน ถึงแล้วเหรอเพื่อน Hello from Bangkok. <laughs> No. Now you don't live in the Bangkok. You อยู่ไหนนะ You ไปไหนนะ Where do you want to go? Now I want to sleep. I want to go to my bed. วันนี้เป็น แอล เอ ว้าเราก็หนุ่ม แอล เอ เหมือนกันนะ ร้อยเอ็ด ไม่ใช่ Hello from your heart. No, in your heart is so many people live in here. เจ๊บิ่ม ซนที่ไหน วันนี้ผมเพิ่งซ้อมเสร็จครับพี่ปาร์ค เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาเลย มีแต่ไปเตะบอล เตะบอลอะเข้าโก แต่ไม่มีวันเข้าไปในใจเขาหรอก อุ้ยแรงมาก สวัสดีครับพี่กิ่ง เนี่ย อันนี้สิวขึ้นก็เลยแปะสิวไว้ พี่เจมส์เรียกชื่อผมทีครับ โอนมาห้าร้อยก่อนเดี๋ยวเรียก เดินทางดีคิดถึงเสมอ รถติดมากตอนนี้แบบติดสุดๆ ไปเส้นไหนก็ติด Rain? Yeah. Now in Thailand is so heavy rain. I don't like raining because it's made me so lonely in the same time. เจซีโอเค ก็มาไลฟ์อัปเดตเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวขอตัวเก็บโทรศัพท์ก่อน รู้สึกวินละ Okay, see you next time. And thank you everyone for watching this live. Thank you so much. Okay. หิวขนม หอรอสอนอ